สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะมาเล่นเกม I Love Coffee กันนะคะ คลิปนี้เป็น EP 1 นะคะ ยังไงเดี๋ยวก็เราจะมาเริ่มเล่นกันเลยนะคะ นี่นะคะก็เป็นร้าน I Love Coffee ของเรานะคะ โอเค วันนี้นะคะก็จะมาสอนวิธีการซื้อของจากร้าน Special นะคะ Special Shop แล้วก็ไป วิธีการดูดวงไพ่ ทาโร่ฟรีนะคะของอาคาน่านะคะ โอเค วันนี้อาจจะเสียงแห้งนิดหน่อยนะคะ เพราะว่า ไม่ค่อยสบาย โอเคนะคะ เดี๋ยวก็จะมา เล่นเกม Line Play นะคะให้ดูกันเลย ไม่มีที่นั่งนะคะไม่มีที่นั่ง งั้นเดี๋ยวเราก็ จะ ขยายร้านนะคะ ไป ภายนอก ขยายร้านค่ะ อยู่ตรงนี้นะคะ ตรงนี้เลย 30,000 บาทนะคะ ตกลงไปเลย ตอนนี้มีเงิน 100,000 ละเมื่อกี้เพิ่ง 200,000 โอเคนะคะร้านก็ กว้างขึ้นนะคะ เยอะเลย ขอร้องเอมิลี่ดีกว่าเนาะขอร้องเอมิลี่นะคะ โอเค ขอร้องเอมิลี่เลย คนไทย คนนี้ละกันนะ เขาบอกว่า ต้องเป็นเพื่อนกันก่อนถึงจะขอร้องได้ เป็นเพื่อนเลยแล้วกันค่ะ ครบยัง โอเค ตกลงไปเลยนะคะ เดี๋ยวก็รอเพื่อนละกันเอมิลี่นะคะ น้องท่าน ชอบไปแล้ว โอเค เดี๋ยวเราก็รอกันไปก่อนแล้วกันนะคะ เดี๋ยวจะพาไปร้าน Special Shop นะ เพื่อที่จะซื้อ กล่อง lucky นะคะ กล่อง lucky ก็มาจากเมล็ดกาแฟของเรานะคะ ที่สะสมด้านบนนะ ตรงนี้เลยนะคะ สีแดงๆแล้ว ถ้าเกิดว่าอยากจะได้เมล็ดกาแฟนะคะ แบบไม่ต้องเติมอะทำยังไง ให้ไปบ้านของเพื่อนเลยนะคะร้านของเพื่อนเลย เดี๋ยวจะไปร้านของเอมิลี่นะคะ แล้วก็ เก็บของนะคะ พูดคุยหรือว่าคั่วเมล็ดกาแฟ เราก็จะได้ตรงนี้นะคะเพิ่มนะ ก็เหมือนแบบจะเป็น quest นะคะ แล้วก็อีเวนต์อยู่ในตัว นะคะ ก็ลองทำดูแล้วกันแบบนี้นะคะ ก็จะได้เพิ่มขึ้นนะคะ เห็นไหม ขึ้นนะคะ ส่วน ลูกค้าประจำร้านนะคะ ตอนนี้ก็มีอยู่คนหนึ่งนะคะก็คือ เด็กเรียนนะคะ นี่คือชื่อตัวละครร้านเรา แพรวานะคะ สวีทกันนักต้องนะคะ ตั้งชื่อไปเรื่อยเปื่อยนะ โอเคนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองโปรโมทนะคะ ลูกค้ากันดู ก็ถ้าเกิดว่าเรานะคะพูดถูกก็จะได้เป็น 50 บาทนะคะ แต่ถ้าเราผิดก็ได้แค่ 10 บาทเอง โอเค ลองโปรโมทให้ได้ดีกว่านะ โอเคนะคะ ได้แล้วเห็นไหม50นะคะ โอเคต่อไปนะคะ ลองโปรโมทให้ผิดถูกดีกว่านะคะ เห็นไหมคะ ก็จะได้แค่10เท่านั้นนะคะ โอเค เดี๋ยวก็จะมาทำ quest กันนะคะวันนี้ มี quest อะไรบ้าง อ๋อ นี่พลทหารแซมนะคะ ซื้อกรงนกตกแต่งนะคะ จากเมนูตกแต่งพื้นเหรอ ไปไกลที่ 17,000 อะ เดี๋ยววันนี้มาตกแต่งร้านกันดีกว่านะคะ ไม่อยากทำอะไรโอเค ภายในหรือเปล่าหรือว่าภายนอก ไปหาอีเวนต์ดีกว่า โอ้โห คอนทราเบสนะคะ แจ๊สก็อยากได้เหมือนกัน ขาไม้นะคะ แซกโซโฟน ตัวโน้ตบีโธเฟนไวรัส โอ้โห ไวรัสด้วย ที่ซื้อสักอันแล้วกันนะคะ เอาสีอะไรดี มีสีเดียวงั้นหรอ เอาอันนี้นะคะ โอเค เอาแค่เดียวพอนะคะ เดี๋ยวจะเปลืองงบไปมากกว่านี้ โอเคค่ะ วันนี้ก็ จบคลิปดีกว่าไหม จบคลิปแล้วนะคะ มาเจอกันนะคะ EP 2 นะ ก็คือในคลิปต่อไปเลยนะคะ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวจะไปลงคลิปให้อย่างด่วนเลยนะคะ สวัสดีค่ะ ไปแล้วค่ะ แต่ว่าอย่าลืมนะคะ ถ้าถูกใจ กดติดตาม ถ้าชอบกดไลค์นะคะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ